ภาวนาบูชาพระกสิติคันโพธิสัตว์นมโมตีจังวังพอสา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  นโมติจังวังพอซานโมติจังวังพอซานโมติจังวังพ่อซานโมติจังวังพ่อซานโมติจังวังพ่อซา นโมติจังวังพ่อซา